เมทัลแม่บ้านหน้าเดท
นี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ทุกคนเรียกหนูเสมอว่า ยุวธิดาแห่งการไฟฟ้าและการประปา
ตัวละครเมทัลผมไม่ได้นึก อะไรมากเลยผมแค่ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่แม่บ้านที่ออฟฟิศที่แบบเวลาผมงงๆอะไรอ่ะผมจะเดินไปถามเขาแบบพี่อันนี้เช็ดยังไงครับเขาก็จะแบบโปรจัดอะไรเงี้ยเออแล้วเรารู้สึกว่าเชี่ยเก่งซาดเป็นแบบ กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรเงี้ยพี่เขาแบบรู้หมดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเค เหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากแม่บ้านที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยมั้งแค่นั้นแหละ
ค่ะจ้ะ
คนนี้นึกไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเหมือนมีในใจเพราะว่าโปเต้ที่แสดงเป็นเมทัลอ่ะ เคยจะ cast มาเล่นโฆษณาทีนึงแล้วแบบเกือบได้แล้วอีกนิดเดียวแต่ว่าลูกค้าไม่เอาผมแบบไม่เป็นไรโปเต้ผมจะจดจำคุณแล้วผมจะพาคุณกลับมาในสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบมันก็แบบมาถึงก็แบบถูกต้องอะไรเงี้ย
ทุกคนเรียกหนูเสมอว่า ยุวธิดาแห่งการไฟฟ้า และการประปา ตอนนี้ทำกำกับแล้วก็ทำผู้ช่วยผู้กำกับอยู่ที่แซลมอนเฮาส์ค่ะไม่เคยไม่เคยรับงานแสดงเลยนี่คือแบบเป็นงานแรกในชีวิตเมทัลจะเป็น character แบบนิ่งๆไม่ได้แสดงออกเยอะอะมันจะเป็น character ที่เห็นได้ในหนังพี่เต๋อที่แบบว่าพูดจานิ่งๆหน้าเด็ดๆหน่อย นี่ แม่บ้านคนก่อนเหรอ
แล้วเหมือนกับเขามีเขาเป็นผู้กำกับเขาจะมีภาพแบบหลายๆแบบอยู่ในหัวที่มันเอาออกมาใช้ได้ตลอดอะไรเงี้ย
คือการมีพี่นัทอยู่อ่ะมันเหมือนทำให้แบบทุกอย่างมันดูแบบ ธรรมชาติอ่ะคือเราก็จะมีการแบบว่า คือพอแบบคัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พี่นัทเขาก็จะแบบเฮ้ยโปเต้ลองแบบนี้เปล่า คุณผู้หญิงฝากบอกว่าแน่นักหรอบ้านนี้มันห่างกันซื้อจำได้เปล่า พี่เขา อยากเข้า
เยี่ยมมาก โปเต้ขอโทษกูยืนตรงนี้ไม่ได้หรอ
เอออ่ะ
ก็จริงๆฉากยกเครื่องซักผ้าหนีงูเนี่ยไอเดียมันเกิดมาจากจะเล่าเรื่องอะดรีนาลีนนะแบบนึกง่ายๆไม่รู้แม่งเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เป็นแบบรู้เปล่าเวลาไฟไหม้คนเขายกตู้เย็นหนีได้นะเว้ยอะไรเงี้ยมันดูเป็น มันดูเป็นโจ๊กอะแต่ว่าแบบเราก็รู้สึกว่า ดูมีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ประมาณนึงด้วยแล้วก็ดูแบบ อ่ะก็คงสนุกดีตลกดีอะไรเงี้ย
คืออันนี้หนัก
ลองปล่อยก่อน
ตอนที่เวิร์กช็อปกันพี่เต๋อบอกว่าเออเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีเครื่องซักผ้า
ทีม art เขาก็เลยใช้เครื่องซักผ้าจริง แต่ถอดไส้ในออกเหลือแต่โครง
แต่ถามว่ามันเบาลงไหมมันก็ไม่นะมันก็แบบหนักมากอะ่ะคือตอนแรกเหมือนเขาก็พยายามที่จะแบบให้ยกขึ้นเหนือหัวด้วยแรงของตัวเอง ซึ่งอะทำไปได้นิดนึงอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมแข็งแรงจังเลยอะ
ไม่มันมันต้อง balance แบบ แบบหมายถึงว่าก็ balance
มันเหนื่อย
มันมันตลกมากครับแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบไม่น่าจะมีซีนแบบเนี้ยอยู่ในหนัง ของพี่เต๋อ
เขาก็เลยเอาสลิงขึงเครื่องซักผ้าให้
อะไรเงี้ยอยู่ดีก็แบบมีเคนสลิงอะไรแม่งเต็มไปหมดเลย
ก้าวแรกสู่การทำหนังบู๊ เห็นไหม มีฉากสลิงแล้วนะ
ตอนคิดเป็นในบทมันก็ตลกดีพอไปถ่ายจริงแม่งไม่ค่อยฮาเหมือนกันนะมันแบบโยเยะเต็มหมด
มีสลิงแล้วก็ไม่สบายก็เหนื่อยอยู่ดี <laughs> มีสลิงก็เหนื่อยอยู่ดี
เมทัล เมทัลเอาเครื่องซักผ้าเราไปไหน